อ่านะฮะ โอเค โยผม Gin นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมเป้าหมายเนี่ยคือไม่มีนะครับผมคือวันนี้เนี่ยมาขอบคุณนะฮะ นี่ครับผม หนึ่งแสนวิวนะฮะเยดโด หนึ่งแสนวิวนะครับผม โหโหดสัตว์มากครับผมหนึ่งแสนวิวคือแบบ คือถ้าเกิดเป็นคนที่ทำ YouTube นะฮะก็ คนอื่นเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยเหี้ยหนึ่งแสนวิวเฉยๆนะแต่ว่าสำหรับผมที่ไม่เคยทำ YouTube เลยเนี่ย หนึ่งแสนแรกนี่คือถือว่าเป็นหนึ่งแสนแรกที่สำคัญมากนะครับผม ก็โหดมากเลยอ่ะ โหขอบคุณนะหนึ่งแสนวิวนะครับผมขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผม โอเค นะก็ผมจะมีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมชื่อว่าบัตร True Money หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะนี่ผมโคตรลงทุนนะครับผม โอเค อ่านใต้คลิปเลยนะครับผมเป็นกิจกรรมบัตร True Money นะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับผม หนึ่งพัน บาทเลยนะ โอเคครับผมบายจ้า